อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องโฟกัสกันเช้านี้นะคะภาคพลเมืองสนใจเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะตลาดบางจุดเนี่ยนะคะถือว่าเป็นแหล่งรายได้ ดังนั้นเช้านี้ชวนไปดูตลาดเก่าแก่นะคะของคนในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีการปักหมุดรายงานเข้ามาว่า ก่อนหน้านี้การระบาดระลอกสาม ตลาดแห่งนี้เนี่ยเขาปิดกันมาสามเดือนทีเดียวนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะสามารถเปิดให้บริการกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะซูมกันให้ดูใกล้ๆคุณอนุพงษ์ตาจินะค่ะนักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปางชวนดูบรรยากาศการเปิดตลาดอีกครั้งนะคะที่นี่เขาเรียกกันว่ากาดกองต้าค่ะ ปิดมาสามเดือนแล้วก็ล่าสุดนั้นสามารถที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งแล้วบรรยากาศคึกคักด้วยนะคะ คนสนใจมาค้าขายเพราะรายได้ตอนนี้หดหายไปหมดตลาดเปิดต้องรีบมาขายคนซื้อก็มาซื้อกันอย่างคึกคักค่ะภายใต้มาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเข้มงวดนะคะทีนี้เนี่ยความน่าสนใจของตลาดนี้คุณอนุพงศ์ก็ไปคุยกับคนที่ไปเดินตลาดเขาบอกว่าถ้าไปเจอพิกัดไหนคนรุมร้านไหนเยอะๆเนี่ยนะคะสำนึกส่วนตัวต้องมีค่ะถ้าเผื่อคนเยอะพยายามเลี่ยงไปร้านอื่นๆก่อนเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันตัวเองป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าดูจากพิกัดภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าตลาดมีความเก่าแก่ และอยู่ในพิกัดที่มีความสำคัญมากค่ะจุดนี้นะคะคุณผู้ชมตลาดอยู่ด้านล่างดิฉันขยับขึ้นมานิดนึงอ่ะนี่ค่ะตลาดอยู่บริเวณนี้นะคะตลาดหรือว่ากาดกองต้าอยู่ในบริเวณเส้นทางถนนสายเก่าเขาเรียกกันว่าถนนตลาดเก่า บางคนอาจจะเรียกตลาดนี้ว่าตลาดจีนนะคะคุณผู้ชม จุดนี้อยู่ใกล้กับสะพานรัษฎาภิเษกด้วยตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปางค่ะ อยู่ในเส้นทางที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าขนานอยู่กับน้ำนะคะ ถนนเนี่ยขนานอยู่กับน้ำก็คือน้ำวังเนี่ยนะคะจุดนี้เคยเป็นจุดรุ่งเรืองทางการค้าในอดีตเป็นเส้นทางในการสัญจรไปมาของผู้คนนะคะเรียกง่ายๆว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญทางเศรษฐกิจของลำปางและปัจจุบันก็เปิดเป็นถนนคนเดินให้คนในพื้นที่นั้นมีรายได้ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะมีการจัดการในกาดกองต้า คือไปถึงเนี่ยตั้งจุดคัดกรองกันก่อนอันนี้เป็นมาตรการทั่วไปที่เราจะเห็นได้ในแทบทุกตลาดนะคะ จุดคัดกรองต้องมีลงทะเบียนต้องมาบริการล้างมือก็ต้องมีให้ครบทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย ที่สำคัญคนที่มาเดินเขาก็จะดูแลตัวเองอย่างที่ดิฉันบอกละค่ะคือคนมันเยอะคุณผู้ชมดูในภาพคนเยอะแต่หลายคนสะท้อนว่าพยายามจะไปในร้านที่คนน้อยๆกระจายกันซื้อ กระจายกันขายเนี่ยนะคะ แต่ว่าความหวังหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นสะท้อนมาผ่านทีมข่าวพลเมืองก็คืออยากจะได้เรื่องของวัคซีนนะคะพวกเขาหวังว่าถ้าได้ฉีดวัคซีนให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่ให้ครบเลยตลาดแห่งนี้น่าจะเปิดต่อไปได้ช่วยสร้างรายได้ได้เยอะแล้วก็กู้เศรษฐกิจฐานรากระดับชุมชนกลับมาได้ค่ะ
ก่อนที่ทางกองต้าเนี่ยจะเปิดเองคณะกรรมการก็ได้พูดคุยกันแล้วก็คุยกับทางชุมชนว่าถามความคิดเห็นของทางชุมชนครับในเรื่องขั้นตอนการเปิดเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อประมาณต้นเดือนเราได้มีการให้พ่อค้าแม่ค้ามาลงทะเบียนเพื่อที่จะได้รับวัคซีนอย่างเงี้ยครับเราก็คาดหวังว่าตรงนี้ทางจังหวัดเนี่ยจะให้กลุ่มกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่สาม อาทิตย์นี้ที่เราจะเปิดเราได้มีการเช็คตั้งแต่ เมื่อต้นสัปดาห์อย่างเงี้ยครับให้เขามาเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาเนี่ย ได้ลงทะเบียนแล้วก็ได้ฉีดหรือยังหรือว่ารอคิวอย่างเงี้ยครับผม
ตลาดปิดนะคะ มันก็ทำให้รายได้ของร้านเราเนี่ยลดลงเยอะมากค่ะ เมื่อก่อนเอ่อช่วงก่อนโควิดอะเวลาหยุดวันหยุดยาวอย่างเงี้ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเนาะรายได้มันก็จะแบบบางทีก็วันละเป็นหมื่นเลย แต่พอตลาดปิดปุ๊บอะมันกลายเป็นแบบวันละร้อยบางทีก็ไม่ถึงหรือบางวันก็คือไม่ได้เลยอะค่ะ ก็ถ้ามีวัคซีนให้ฉีดอะก็ยินดีจะฉีดค่ะ ยินดีมากๆ เพราะว่าเราก็ มันมันได้ฉีดก็ยังดีกว่าไม่ได้ฉีดเนาะแล้วมันก็จะทำให้เราแบบมีความมั่นใจในการเปิดร้านประมาณนึงด้วยค่ะ
จองไว้แล้วครับผมสามรู้สึกสามกรกฎาคมครับ จองผ่านอสมในหมู่บ้านนะครับ มั่นใจนะครับ ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีการแพร่ระบาดของโควิด ก็น่าจะกล้าขายกลับมาสู่ สภาพปกติครับ
นี่แหละค่ะตลาดเป็นแหล่งรายได้ดังนั้นจึงเป็นพื้นที่สำคัญที่จะกู้ระบบเศรษฐกิจระดับชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นนะคะคุณธีรเดช พูลวิสาคะเนี่ยหลายคนสะท้อนมาแล้วบอกถ้ามีวัคซีนก็อยากฉีดอ่ะตอนนี้จองแล้วได้คิวยาวอันไกลโพ้นนะคะเป็นความหวังอะเมื่อไหร่จะมาครบสักทีดิฉันก็ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม นี่ฮะ เออ ถ้าเกิดได้ปูพรมแบบว่าเต็มที่แบบว่าร้อยละเจ็ดสิบอย่างที่เขาบอกเอาไว้เนี่ยจะได้อุ่นใจกัน
ใช่ ค่ะ
หลายคนคือตอนนี้ยังไปยืนรออยู่เลยนะครับ
ค่ะอย่าว่าแต่เข็มหนึ่งเลยบางคนเข็มสองเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ฉีดตามกำหนดเวลากระตุ้นภูมิหรือเปล่านะคะ
อืม ครับขอบคุณ